การณ์ตรงนี้มาแชร์เพื่อทุก
ฟังฟัง
อ่า
คนให้สู้
ไลฟ์
ไม่ขึ้นนะครับป่าปอน ป่าปอนยังไม่พร้อมสวัสดีทุกคนครับผม ประวานพุทธรักษามาส่งกำลังใจค่ะสมคิดแอบกิ่ง
ค้างเนาะ
ลุงเดือนก็สวัสดีไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงเดือนสวัสดีไปก่อนครับ
ให้ดูผู้บ่าวให้ดูผู้บ่าวให้ดูผู้บ่าว
ว่า คุณโจ
ให้ดูผู้บ่าว
ผู้บ่าวทิมเหรอผู้บ่าวทิมเหรอ
โอ้ อย่างน้องอรไทยน่ะที่คุณป๋าบอกว่าหกชั่วโมงอ่ะทุกคน โอ้โหแบบตรงนี้หนูหนูได้ยินนะ แต่หนูไป สายตา เอ้า เอ้า
ตอนนี้พี่ม่อนส่งแต่เรียวพี่ม่อนพอดีลูกชายเปิดให้ลูกชายเนาะส่งแต่เรียวแล้วก็หาเพื่อนก่อนพอเพื่อนครบแล้วค่อย
อืม ตรงนี้หนูหนูได้ยินนะ แต่หนูไป สายตา เอ้า เอ้า แอน
หาใครถึง
แอนติดต่อตัดต่อวิดีโอยังไม่เป็นเลยตัดต่อวิดีโอยังไม่เป็นค่ะ
พี่ม่อน
แอนก็ทำไม่เป็น
พี่ม่อนเพิ่งจะมาหัดทำตอนผ่านแล้ว
แล้วได้มี Pink Diamond ขึ้นไหมคะโอ้หลังบ้านเลยครับผมไม่เห็นไม่ไม่มีเลยครับผม ไม่มี Pink Diamond ขึ้นเลยครับ
หรือมีแค่เรา
คุณมารีว่าระบบ ปิดไมค์ ระบบปิดไมค์
อืม
เฟซแล้วขอเพื่อนมา อืมคือผิดตั้งแต่แรกเล่นเลยแล้วไม่รู้อืม
อ๋อ ก็
<laughs> เราก็ได้ยินแต่ว่าคลิป
พรุ่งนี้แปดโมงเด้อแปดโมง
แปดโมงเช้า
แปดโมง
แทนป๋า
แปดโมง
ใช่ไหมโอ้แทนใครอ่ะป๋าเนี่ยใช่ไหม
อ่ะ
เลยอ่ะคุณ ไม่มีสักกะคูณเลยอ่ะ
เห็นสักคน
ไม่มี
มันอยู่หัวมุมพอดีเลย
ไหนอ่ะ
สานะครับ คุณศรีสา บอกว่าชื่อบุ๋มนะชื่อบุ๋มสุทธิสาจะจำไว้นะครับสุทธิสวัสดีค่ะคุณเฉินหลงสวัสดีค่ะคุณสุทธิสาครับสวัสดีครับคุณรุ่งอรุณสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีครับผมชนกันเจ็ดบ้านเลย <laughs> ใช่
แค่ปสามแล้วตอนนั้นก็เลยต้องไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ครบหกหมื่นนาทีอีกรอบหนึ่งแต่ช่วงนั้นก็คือไลฟ์สดทุกวันวันละชั่วโมงจากหกเจ็ดชั่วโมงเหลือวัน
อืม
มากครับขอบคุณครับขอบคุณที่ชมครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาแล้ว มีก็มาไลฟ์สะสมเวลาเช่นเดิมนะครับ รู้สึกมัวๆนะครับวันนี้รู้สึกมัวๆครับผม ขอมาไลฟ์สะสมเวลาเช่นเดิมครับผมจะลงเที่ยวใน แม่ก้อมสวัสดีจ้าทุกคนที่คนที่รอคอย
ทำไมคนมาเยอะจังทีนี้รอบนี้คนมาเต็มเลยทีนี้ เอ้า เอาฟังอยู่นะป่าปอนหนูฟังอยู่นะ
อ๋อนี่เอาของ อาจจะเป็นของคุณพรฟ้านะเมื่อกี้นี้ อ่า
นี้นะ <laughs> ไม่ได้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  วันนี้วันพฤหัสสีส้มค่ะ พี่ม่อนใส่เสื้อตามสีวัน
ปาปอยังหายเหนื่อยยังเนาะครับผม โอ้วันนี้ผมยังได้ทาลิปเลยนะ ปากผมจะ อ่ะปาก
กับสิ่งที่เราทำอ่ะเราต้อง
แข่งกับตัวเอง
อ๋อ
แข่งกับ คอนเทนต์ของเรา ต้องแข่งกับแร่ว่าทำยังไงไม่ให้เขาลด
อ๋
อืม
อ
คลิปใหม่ก็คิดว่าต้องเป็นแต่คลิปอย่างเดียวเนาะไม่คิดว่าจะเป็นภาพด้วยไง
อ๋อ
อันนั้นคืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตั้งไม่ผ่าน
นั่นแหละ
เออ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  อ้าวผมป่าเห็นผมถามเรื่องหยวกกล้วยปลีกล้วยไหมอ่ะ เออผมก็
ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดเลย
เขาบอกไม่มีคำตอบจากผู้ได้รับเชิญในวิดีโอถ่ายทอดสด ไลฟ์สะสมเวลาเช่นเดิมครับ เมื่อวานเห็นแม่พินโยขึ้นไลฟ์คนเดียวตรงนู้นเลย <laughs> เห็นทีหลังนะผม คุณหนึ่งเมืองขวาอยู่เนเธอร์แลนด์ครับผมเนเธอร์แลนด์นะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ่ะเกิดอะไร ขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นกับ คุณม่อน
ที่ตั้งค่าไม่ผ่านรอบแรกแล้วหมดกำลังใจเนาะแล้วคุณเฉินก็บอกว่าให้ไลฟ์ต่อเดี๋ยวเวลาลดก็เลยทีนี้ก็คือพูดอะ <laughs> แต่ตอนนี้เรามีประสบการณ์แล้วเราไม่ต้องพูดก็ได้
เออ
เราให้น้องอยู่กับ้ตู้เย็นไป
โอ
คุณเฉินไปแปรงฟันไป
ไปล้างหน้าแอบไปกินข้าวเปล่าแอบทำเป็นเน็ตค้างแล้วแอบไปกินข้าวว่าหิวข้าวอ่ะ เอ้าคุณเฉิน
คุณเฉินไปแปรง
คุณสุทธิสาทักทายทุกท่านค่ะในห้องนี้นะคะบุ๋มจ้า ขอทักทายด้วยคนอ๋อคุณบุ๋มนั่นเองนะครับ คุณบุ๋มนะครับคุณสุทธิ ป๋ามาแล้วป๋ามาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับคุณสมณีไทยแลนด์ก็มานะครับสมณีบำรุงทรัพย์มาแล้วนะครับ เอสโทบี ขอขอโทษนะครับพจรีสวัสดีค่ะ คุณของพี่ผ่านแล้วเขาก็ให้ Pink Diamond มา
แรกนะคะคือทำเวลาได้สองเดือน สองเดือนนิดๆอ่ะคือครบละ ครบหกหมื่นนาทีแต่ไม่ผ่าน ผ่านไปสองเดือน
คนที่แบบว่าคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเก่งด้วยคอนเทนต์ไม่เก่ง หาคอนเทนต์ไม่ไม่ค่อย
คุณ
ใกล้จะ เข้าหลับเข้านอนกันหมดแล้วนะครับผมก็ มีผมคนเดียวมีผมนะนะที่มาไลฟ์แบบว่า
ไม่รู้เขาขายตัวเท่าไหร่ไม่รู้ดิอันนี้
กี่ทุ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ม่อนอ่ะแล้วคุณ
ถอดถอดถอดขอถอด
แล้วพี่เริ่มคลิปใหม่ก็คิดว่าต้องเป็นแต่คลิปอย่างเดียวเนาะไม่คิดว่าจะเป็นภาพด้วยไง
อ๋อ
อันนั้นคืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตั้งไม่ผ่าน
นั่นแหละ หมดกันอุ้ยแม่เออ
คุณพินโยมิชารี สวัสดีค่ะคุณไก่ฟ้าสวัสดีคุณไพลินสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะสวัสดีค่ะ เพราะเขาอ่า <laughs> ก็คือยังตัดต่ออะไรไม่เป็นเลย
คนอุบลหรือ
เพิ่งหัดหมดเลย
เปล่าครับ ใช่คนอุบลไหม
แต่พูดเรื่องขาตั้งแอนก็ไม่มีหรอกขาตั้ง
ใช่คนอุบล
ไลฟ์สะสมเวลาเช่นเดิมครับ
เอา
เลยเนี่ย
เนี่ยคนนี้เขาจะเป็นใจสู้มากเนี่ยคนนี้แหละ <coughs> แน่มาแล้ว
เอาอุบลนะ
สวัสดีค่ะ
แต่วันนั้นผมไปทัก อืม
เหรอ
เขาใส่เสื้อ โลโก้ของ พระเจ้าอยู่หัวเลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือพอโทรศัพท์ดังก็เลยค้างใช่ไหม้
โอ
ทีนี้
น่าจะประมาณนั้นน่าจะใช่
รับ
อืม แต่
เดี๋ยวให้ป๋าปอนดูหน่อย
ยืมยืม
ไหนดี อืม
ยืมชุดเด็กมาใส่เด็กใส่กีฬาสียืม
เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อนี่เอาของ อาจจะเป็นของคุณพรฟ้านะเมื่อกี้นี้ อ่า
อ๋อ คือพอโทรศัพท์ดังก็เลยค้างใช่ไหม้
โอ
ทีนี้
น่าจะประมาณนั้นน่าจะใช่
รับ
อืม
เก่งเขาทำคอนเทนต์ดีอ่ะอืมโอ้โหเงินเอ้ยเหรียญเขาแบบแร่เขากระจัดกระจายหมด <laughs> ทำคอนเทนต์ดีมีคนสนใจ
เออ
คลิปใหม่ก็คิดว่าต้องเป็นแต่คลิปอย่างเดียวเนาะไม่คิดว่าจะเป็นภาพด้วยไง
อ๋อ
อันนั้นคืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตั้งไม่ผ่าน
นั่นแหละ
เอานี่เอามาเปิดแล้วเหรอ เอามาเปิดแล้วเหรอ มอนสุพรรณอ๋อมอนสุพรรณีเหรอ
ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดเลย
เขาบอกไม่มีคำตอบจากผู้ได้รับเชิญในวิดีโอถ่ายทอดสด สวัสดีคุณหนิงนะครับหนิงเมืองขวาครับผมคือทอดบ้านเฮาเนาะ แมนบอ
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้ครบหนึ่งขวบคุณเฉิน้
โอ
ใส่ชุด
ยินดีด้วยจ้าเห็นอ้าวคุณแม่เป็นโยเพิ่งขึ้นไลฟ์ตอน
เจ้าหญิง
น่าจะช่วงหกโมงเช้าหรืออะไรสักอย่างนะ
มาทุกคนดื่มกาแฟด้วยกัน
สีส้ม
เออ ฉันก็เลย
เราไม่
ก็เลยไม่
เราเราเออไม่ได้ไม่ได้เขาไม่คุยเรื่อง
ให้
เดี๋ยวเล่าประวัติตัวเองให้ฟังหน่อยที่ไม่ผ่านไม่ผ่านกี่ครั้งอันแรกอันแรก
หนูเหรอ
ใช่
อะไรอีกไม่รู้มันจะมี
อ๋อ
กดเข้าไป
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวจะลอง
แอนกำลัง บ้าบออยู่ตอนนี้นะคะ ไม่รู้
พอจะดูเวลาตัวเองขึ้นหรือลงไหมครับ แต่เมื่อวานก็ลงครับเวลามันลงอะไรเงี้ยครับเราจะเช็คได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ข้อสองด้วย ใช่ใช่อุปกรณ์
มีอยู่ห้า
นั่นอาหารไป
มีอยู่ห้า ยังล็อกกุญแจหมดเลย
เออนั่นแหละครับผมจะดูเปิดดูหน่อย เปิดดูไม่ได้วันนี้หา สวัสดีคุณหนิงนะครับ หนิงเมืองขวาครับผม คือทอดบ้านเฮาเนาะแม่นบอ
สวัสดีค่ะ
เราเริ่มมีรายได้เออเขาก็เริ่มเล็งเห็นความสำคัญขึ้นแต่ก็ยังมีอีกว่าอืม